สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดี
คุณลุงเองชื่อลุงอะไรแล้วเนี่ย
ลุงโลด
ลุงโรด ลุงโรดอายุเท่าไหร่แล้ว
65แล้ว
65
ครับ
โอ้โห ลุงโรดครับ ตรงนี้นี่อยู่ตรงไหนครับเนี่ยบอก
หมูแปด
หมูแปดเนาะ
นาโพ
เขาเรียกว่าหมูแปดบ้านนาโพตำบลอะไรครับตรงนี้
นาโพนาบ้านนาโพ ตำบลกล้วย
ตำบลบ้านกล้วยอำเภออะไรครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเนาะ
สุโขทัยเราเนี่ย
โอเคครับ ลุงโรดครับลุงโรดเลี้ยงงัวมาได้กี่ปีแล้วครับ
3 ปีแล้ว
3 ปีปกติแถวบ้านเรานี่ก็จะมีส่วนมากก็จะเลี้ยงงัวเถินกันเนาะ แล้วก็เลี้ยงบรามันลูกผสมบ้างอะไรบ้างทำไมของลุงโรดทำไมเลี้ยงเหลือกเลี้ยงงัวงามครับผม
บามันลูกผสม ก็ชอบของสวยอ่ะ
อ้าว ชอบของสวยโอ้โหเลี้ยงมาได้กี่ปีแล้วไอ้ที่วัวสวยๆนะครับ
เลี้ยงมา3 ปีแล้ว
3 ปีอ่ะยังของลุงขออนุญาตนิดนึงครับผมยังลุงเนี่ยเลี้ยงงัวสวยนี่ลักษณะของลุงนี่ตอนนี้มีพื้นที่สำหรับปล่อยเลี้ยงแบบนี้นี่เยอะไหมครับผม
หน้าแรงก็เยอะไอ้หน้านี้ก็ต้องเกี่ยวหญ้าให้กิน
หน้านี้นะไอ้ตรงนี้ก็มีประมาณสัก2 งาน
สองงานสองไร่
2 ไร่อันนี้คือสำหรับแบบว่าปล่อยให้เขาเดินเล่น
ปล่อยเล่น
ให้กินหญ้าตามธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ปกติถ้าเกิดหน้านี้คือหน้าหวานเข้าหอมมะลิกันเนาะ
น่า
ถีก็จะไม่ค่อยมี
นี่กัน
ลุงก็ต้องคือมีหน้าที่
เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าทุกวันตอน
ตามมืด
นี้มีกี่ตัวที่อยู่ในคอกเราหัวสวยๆแบบนี้
มีแค่นี้ไง
มี5 ตัว
5 ตัว
5 6 ตัวนี่อยู่ในคอกตัว
6ตัว ในข้อตัว
ลูกงัวน้อย
ลูกหัวน้อย
นะครับผม ลุงครับยังวิธีการเลี้ยงงัวงามของลุงเนี่ยครับผมสมมติว่าปกติแล้วครับผมเช้ามานี่คือยังไงครับผม
ก็ธรรมดาเราเนี่ย
ยังไงครับธรรมดาเราคือเช้ามานี่คือลุงออกไปตัดหญ้าเลย
ก็ ตัดหญ้าเอาไม้ลำกินเงี้ย
ครับ ตัดหญ้าปกติ5 ตัวนี่วันละกี่ล้อใส่ครับผม
สอง
2 ล้อใส่
เรา
อยู่เลย อิ่ม โอ้โหของลุงเห็นบอกว่าเราเคยมาคุยกันนอกรอบอยู่บ้างเนาะวิธีการเลี้ยงงัวของลุงเนี่ยผิวพรรณดีแบบนี้เนี่ย
ก็มันต้องมีน้ำปนหน่อยๆ
อะไรครับผม
ขุ
ฮะ
นข้าวโพดก็ไอหัวห่านมั่งปนหน่อยๆ
อ๋ออย่างสมมติว่าลูกนึงเนี่ยหัวห่านเราเนี่ยลุงจะ5 ตัวนี่6 ตัวเนี่ยอยู่ประมาณสัก
3 วัน
ลูกนึง
3 วัน
ลุกนึงคือฝุ่นกับโพดเรือห่าน
ตามหมด หัวหานฝุ่นกับโพดตาหักเอามาไถมารวมกันนะ
เดี๋ยวนะอย่างสมมติลุงซื้อมาลุกนึงหัวอาหารก็ประมาณ20-30 โลใช่ไหมฮะ มันลุงจะเรียก
ถ้วยเดียวใส่ตัวเดียว
ถ้วยเดียว อ๋อ
ฝุ่นกระโพดตามถ้วยสีถ้วยอย่างนี้
โอเคอย่างสมมติหัวอาหารลุกฝุ่นกระโพดลุกนี่เกือบเดือนเหมือนกัน
ไม่เป็นเดือนหรอก ได้อย่างน้อยมันก็ต้อง5 วัน 6 วันถ้าน้อยตัว
ประมาณ
นี่ไม่ได้ให้กินเลยรุ่นเนี่ยเป็นเดือนแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไม่ให้ได้กิน
ปกติคือจะมีเสริมอยู่บ้าง
ห น้าแรงต้องให้กินหน้าแรงเรางัวเราไม่โสมไหม
อ๋อแต่ถ้าเกิดนานี่ถ้าเกิดหญ้ามันสมบูรณ์ดี
แต่มันจะ เราเบาๆเลย
ไม่ต้องเราก็จะเบาเลย
เบา
โอเค
แล้วงัวผิวมันจะดีไง ของลุงผิวดีทุกตัว
ครับ
ไม่มีกำผอม
นะครับผม
ถ้าหน้าแรงเอาประทังให้มันผิวดีๆให้กินประทังประทังไปหน้าแรงอ่ะ
อ๋อต้องมีพวกอาหารกับฝุ่นกับผดผสมน้อย
น้อย แล้วงัวใครมาดูก็ว่าโหผิวของลุงดีดี
<laughs> ไกลๆก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างเดียวเลยนะครับผม
นี่เราทิ้งเลยเนี่ยร้านนี้เราก็ทิ้งเนี่ยเบาเนี่ย
เพราะว่าฝนมีตกบ้างหญ้ายังพอหาได้บ้าง
ถ้าเรา มีหัวหันหน้าแรงนะเราไปเอารถมอเตอร์ไซค์วิ่งไปบีบแกนั่นเราวิ่งกลับบ้านเลย
โอ้โห
ไปติดข้าวบ้านเลย
เข้าบ้านพัวเลย อ๋อรู้ว่าต้องได้กินหัวอาหารละ
ต้องมีถึงเวลามัน ขอให้เป็น5 โล 6 โลอะไรยินเสียงรถเท่านั้นแหละ
ครับครับอ่ะเดี๋ยวอยากให้ลุงโรจน์บอกลักษณะสมมติว่ายังลุงเนี่ยจะซื้อวัวเข้ามาเนี่ย ลุงจะเลือกซื้อลักษณะยังไงลุงดูยังไงสังเกตลักษณะวัวยังไง
ก็เพิ่งหัดเลี้ยงไหมเดิมก็เจอตัวประกาศผ่านมาไม่ค่อยเก่งกันเอง
ครับตอนนี้คือเริ่มเป็นละ
เริ่มเป็นแล้วอันนี้เราต้อง
เริ่มดูว่าอ๋อสังเกตยังไงดูยังไงใช่ไหมครับผมว่างัวสวย
ถ่ายทอดนี้ไปแล้วก็เราก็ต้องดูว่างัวทำไมนี่มันแทงมั่งมันหมั่นมั่งอะไรกันมั่งมั่วตัวมดมันเอาไว้ใจกันไม่ได้หรอก
อ่ะคราวนี้อยากให้บอกว่างัวสวยในสายตาลุงเป็นลักษณะไงเดี๋ยวเราไปดูงัวใกล้ๆกันครับผม ลุงโรจน์ครับลองบอกลักษณะงัวงามของคุณลุงซิว่าเอ๊ะ งามในสายตาของลุงโรจน์เองเนี่ยลุงโรจน์มองสังเกตลักษณะยังไงครับผม
ดูตัวเมียตัวนี้เนี่ย
ไอ้ตัวแดงนี่นะ
ตัวแดงอ่ะลูก
ตัวแดงทายนะ ลุงลองค่อยๆบอกนะเป็นไงครับลักษณะมัน
มันนี่ผสมไว้ตั้ง3,000นั่นแหละมันออกมาเกือบเลือดร้อยแล้วเนี่ยเกือบ100%แล้วเนี่ย
อ๋อตัวนี้นะลักษณะที่เขาว่าสวยนี่เป็นไงครับลุงลองบอกหน่อยครับผม
ขนาด ก็ยาวตัวยาว
ตัวยาวเนาะ
หูปาก
หูอะไรนะ
หูไม่ยาวที่จังหูพอปากพอเพียงปาก
หูเพียวพอเพียงปากนะครับผมแล้วก็เป็นไงฮะต้องอะไรขอแรกต้องคอมานะครับผม
คอ มันโยนไอ้ตัวนี้มันโยนตัวนี้โยนไอ้ตัวนั้นกันน่ะ
อ๋อตัวนี้นะ
นี่ตัวนี้คอโยนไอ้ตัวนั้นกัน ตัวนี้ ทองละไอ้ตัวนี้พึ่งทับเนี่ย
คือเห็นแล้วมันเข้าตาจริงๆ
น่ะดูลูกไอ้ตัวขาวนั่นน่ะลูกไอ้ตัวขาวมันเป็นไอ้ตัวแดงนู่นน่ะ
นี่ คือลูกตัวขาวนี่
นี่ตัวนู้นน่ะตัวผู้น่ะ
นี่นะตัวนี้นะ
นั่นน่ะ
แหมมันตัวสีขาว
แม่ขาวตัวเนี่ยขาวใหม่เนี่ย
นี่
เดี๋ยวผสมไว้ตัวโตหน่อยตัวแกน่ะนี่จะออกแล้วเดือนนี้ก็ออกแล้วเนี่ย
โอ้โห เลี้ยงงัวสวยนี่เป็นไงลุงสุขใจที่ได้เลี้ยง
เรามันชอบอะ เห็นแล้วมันใครมาดูแล้วเขาเห็นเราสวยสวยทั้งนั้นอะ
เนาะ
โอ้เลี้ยงไว้ไม่ผอมเลยเราอะ
ลอง เราใส่ใจ
เราสนใจของเรา เรื่อยอะ มันไม่ร้อน เราภาระดี
ครับลุงลองเล่าประสบการณ์หน่อยเพราะว่าประมาณสัก 3-4 วันที่ผ่านมาเพิ่งโอ้โหตัวนั้นยังงามเลยที่ผมไปเห็นนี่รอบแรกว่ะ
แม่มันก็ยังงามเลย
แม่ยังงามเลยนะครับพี่น้องเผอิญู
มัน ล ก
มันเป็นไงนะเพิ่งออกลูก ตัวที่3เนาะ
ตัวที่สามพอเราไปดูนักร้องไอ้กีตาร์ไอ้ลอยสมัย
ลูกลอดแต่แหมไปแล้ว ไปดูโทรทัศน์
สองเพลงเจ้ากลับมาที่อ้าวงอนออกไปแล้วนี่หวะ
อ้าวออกหงายจังเลย
ออกง่ายดีใจจริงเราอะ
ครับ
มันออกมาไม่ถึง20 นาทีมั้งนะมันกินนมได้เลยอะ
ลุกอะนะ
วิ่งกินนมหยุดจับจับจับ
สบายใจละ
สบายแล้วเข้าไป
รับฝันดีแน่ๆเลย
อาบน้ำอาบท่าเข้านอนเตียงคืนมาดูที่โอ้โหโลกมัน ทะลักออกมาเป็น กระสอบเลยสอบปุ๋ยเลย
โอ้โหคือเป็นเพราะเราไม่หนังเฝ้า
เราไม่นั่งเฝ้างัวมันจะลุกมันว่าแม่
เราก็เลอะไปหน่อยนึง
พ่อทับพ่อมันใหญ่หรือไงเราไม่ใช่งัวสาวด้วยงัวตั้งหลายลูกหลายท้องแล้วอ่ะ
ครับงัวท้อง3
ท้องสาม
คลอดตัวที่3มันก็ไม่น่าจะมีอาการอย่างนี้
ไม่น่าถ้า
อ๋อ
พวกสาวนี่น้อยอยู่นะมันใหญ่ พ่อมันตัวใหญ่ใช่ไหม
ครับ
มันจะเบ่งออกมาได้ทีไรได้อ่ะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อ
นี่แหละก็เลยทำให้สูญเสียแม่งัวไปเลย
ตัวเสีย
โอ้โห พี่น้องครับต้องบอกงี้แล้วกันเวลางัวออกลูกนี่ยังไงพวกเราก็ต้องเอาให้คือ
ต้องเฝ้าให้จบ ให้ลกออกให้หมด
ต้องออกให้หมดก่อนแล้วค่อยไปนอนกัน มันจะได้ไม่เวลาเรามันมีอะไรเราจะได้
เรา มันพลาดได้อ่ะ
อ๋อ
พลาด
มันก็จะได้ช่วยเขาเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกจะช่วยงัวได้ทัน
พอออกมาปุ๊บมัน ไม่ถึง20 นาทีมากมันกินน้ำเหลืองได้เลยอะ
น่ะลุกอะนะ
ลูกเองก็มันรอดตายนะ ถ้าไม่กินน้ำเหลืองมันตายไปแล้ว
ปกติถ้าเกิดลูกงัวถ้าเกิดได้กินน้ำเหลืองแหมนี่
ไม่ตาย
ยังไงก็ไม่ตายแหมจะตายไปแล้วอะไรก็แล้ว
ไม่ตาย ห้ามเกิน8 ชั่วโมงอะ
อ๋อ
ถ้าเกิน8 ชั่วโมงตายเราต้องรีดนมมันกิน
อ๋อหัวเขาเรียกว่า
ต้องเข้าพา
คุณค่าทางนมของมันน่ะ นมแหมมันนะ
ถ้ากินน้ำเหลืองได้มันไม่ตาย
พี่น้องครับ
ผ่านมาโหตประกาศเจอมาหลายตัวแล้วอะ
ครับ
ตัวแสนซองออกมาลูก ไม่กินนม
120,000
ตาย แม่สาวด้วยนะ แม่อยู่ได้2 เดือนเนี้ยตาย
นี่แหละครับพี่น้อง ดังนั้นการเลี้ยงวัวงามก็ต้องใส่ใจกันหน่อยเนาะ อย่างที่บอกแหละเรามีความสุขกับการได้เลี้ยงเหมือนกันเนาะแต่เราก็ต้องดูแลเขาดี
มันเต็ม มันดูแล้วมันเต็มตาดีอ่ะ
ๆครับเนาะลุงครับดูตูดแต่ละตัวเห็นครับผมเห็นตูดแล้วแบบโอ้โห
เราดูของเราเต็มตา
แน่นเบ้อบ้าเบ้อบ้ากันเลยอ่ะอันนี้คือตัดหญ้าให้กินไอ้ช่วงนี้คือหัวอาหารก็ฝุ่นก็โผนี่ก็ไม่ค่อยได้กินแล้ว
ตัดยาก ไม่เอาแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว มียาสดแล้วนาแรงให้กินนาแรงนาแรงเราไม่ได้พยุงหัวเราผิวดีอ่ะ
ให้กิน เป็นแบบนั้นเนาะ
<laughs> เนี่ยลูกมันเนี่ยดูไม่ดูตัวขาวนะลูกไปเจอบามันแดงเนี่ยดูให้น่ะจะเท่าแม่มันเยอะแล้วน่ะ
ครับ นะ อืม
ทำตัวมันไอ้คอกบ้านที่ไม่ให้กินหัวหารมันไม่เงี้ย
ครับ
ตัวน้อย นี่มันดูมันสมบูรณ์นะ
อืม ครับ ลุงครับปกติเนี่ยชาวบ้านทั่วไปอย่างที่บอกแหละเขาก็จะซื้องัวตัวหมื่นสองหมื่นตอนที่ลุงซื้องัวละตัวเป็นแสนแสนกว่าเกือบแสนเนี่ยโอ้โหชาวบ้านชาวช่องเขาหวากันยังไงบ้างครับลุง
รุ่นนั้นมันงัวมันดังวิ่งไง
ครับหัวกำลังแพงหน่อย
รุ่นแผง
ครับ
เราชอบของสวยอยู่แล้วอะ
ครับ
ไงเราก่อนเราเป็นพ่อค้างัวไง
ครับ
งั้นเราชอบของไงสวยแล้วมันสวยตาเราอะ
ครับ ชาวบ้านชาวช่องว่าไงซื้อตัวแสนกว่าบาทขึ้นมาเนี่ย
เขาก็มันก็ตื้อมาราคาแพงแพง
เขาก็หาว่าเราค่อนข้างบ้าเหมือนกัน
บ้า <laughs> บ้างัว
บ้างัวเกิน แต่อย่างที่บอกเนาะใจเรารักกันเนาะ
น่าใจรักอ่ะ
ใจรักจากประสบการณ์ลุงนี่เคยยังที่เราซื้อมาเนี่ยพอมันออกลูกออกอะไรไปนี่เคยขายบ้างไหมครับผมลูกคอกของเราเนี่ย
ขายไปตัวละขายตัวที่แม่มันตายเนี่ย
ขายตัวที่สองไอ้ลูกตัวที่สองไป
ตัวที่หนึ่งเลย
ลูกตัวที่หนึ่ง
ขายไป 55,000
ตัวเมียตัวผู้ครับตัวนั้นตัวผู้
ตัวผู้นั่นเอาไปทำพ่อพันธุ์อะ
โอ้โห
มันใหญ่กว่าตัวนี้อีกอะ
ก็ขายได้เหมือนกัน
ขายได้
เลี้ยงไว้กี่ปีครับนะตัวนั้น
นั่นปีขวบกว่า
ขวบก็กว่าได้ตัวละ50,000เหมือนกัน
55,000
โอ้โหพี่น้อง
แล้วน้องมันนี่ตัวแดงนู่นนี่นี่ หลายบาทแล้วนะตัวแดงนู้นน่ะ
อ๋อตัวแดงไทยนะครับผม
ทองแล้วน่ะ ทับ
อืม
เมื่อวันที่10เนี่ย
อืม
เมื่อวันที่1ไอ้20วันไอ้วันที่20นี่ก็รู้แล้วติดไม่ติดอ่ะ
ครับ นี่เลี้ยงด้วยหญ้าจริงมีอาหารเป็นบางฤดูกาล
อาหารหน้าแรงไงหน้านี้เราก็กิน
หน้าแล้งเสริมอาหาร พี่น้องดูกล้ามเนื้อเป็นมัดมัดมัดจริงๆนะไม่มีขมุบผอมเลยงัวโอ้โห ถ้าเกิดมัดกว่านี้ก็ไม่ไหวหรือเปล่าลุงเลยเอาแค่พอดีพอได้
ก็มันเราคนเดียวด้วยเอาแค่นี้เอง
เอาพอดีพอได้ถ้าเกิด
เดี๋ยวก็ออกลูกด้วยอ่ะ
มัดเกินก็ไม่ไหว มัดเกินเราก็แย่เหมือนกันนี่ครับผม
ให้ดีห้าแม่แหละ
ห้าแม่กำลังสวย
ห้าแม่หกแม่แหละ
ครับ
พอดี มันราคาเพชรพิษกันอะที่เรามันงัวไม่ใช่งัวเกตก็งัวไม่เกตอะ
ของลุงเนี่ยจะเป็นงัวเกตนะ
ราคาดีก็น้อย
ยังความคิดของลุงเนี่ยตอนนี้เนี่ยอายุ65เลี้ยงประมาณกี่แม่เดียห้าแม่
ห้าแม่แหละ
ได้ลูกกี่ปีปีละกี่ตัวครับผม
ห้าตัวห้าตัวนี่ก็อยู่ได้แล้ว
อยู่ได้แล้วใช่ไหมครับโอ้โหขายตัวละ4-5 หมื่น60,000
ตาม50,000 40,000
แค่นี้เราก็อยู่ได้แล้ว
อยู่ได้แล้ว
เลี้ยงครอบครัวเราเลี้ยงตัวเราเอง
ได้
ตามร่างกายเรา เป็นแบบนั้นเนาะ
ถ้าพันตัวน้อยพันใช่หัวเกตมันก็ตัวละ2,000ต่อตัวละหมื่น20,000มันพิษกันถึง
มันกินเถากันมั้งครับลุง
กินเท่ากันราคามันตัวราคาพิษกันอ่ะ
ราคาขายต่างกัน
แล้วของตัวอะ
งัวเกตกับงัวไม่เกต
ของตัวอะดูงั้นก็ตัวอะ
ครับ
ว่าใครมาดูก็สวยทั้งนั้นแหละ
ของคุณลุงนี่ต้องมีผอคุมฝูงถูกต้องไหมครับผมเลี้ยงงัว
พ่องาม
หาพ่องามๆมาคุมฝูงไว้ นะฮะทำไมเราต้องมีพ่อคุมฝูงอะครับลุง
ก็เรามันผสมหลอดมันไม่ดีอะผ
ผสมหลอดนี่คือเราจับสัตว์ไม่ค่อยเป็น
สมหลอดมันตัวละ200-300 500มันก็ไม่พิษกันนะ แข้งขาออกมามันลึงมันจะไม่ติดงอแบบนั้นอะ
แล้ว ครับ
ถ้าแม่ไม่ดีใหญ่นะมาถ้าแม่ไทยหรือแม่ ธรรมดานะมันไม่ออกมาลึงมันจะไม่มีแล้ว
ครับ
ถ้างี้นะลึงจะมีเลยพอเราวัวมีลึงไง
อ๋อ อ๋อ ลูกก็จะได้ลูกก็จะได้พ่อ
ก็ดูอีกตัวที่อยู่ในคอกคะแนนน้อยๆน่ะ
ครับ หลึงมาเต็มเลย
ลึงมาเต็มเลยงามเลย
นะครับผมแต่ผมมีพอคุมฝูงก็ดีคือเราไม่ต้องเสียเวลาจับสัตว์เนาะ
ตะผา เราไม่ต้องไปตามเขาอะไร
ไม่ต้องไปตามใครอย่างของลุงนี่รับทับด้วยเปล่าครับเนี่ย
มันเขาก็อยากจะให้ไปทับเราไม่มีรถอะไม่ได้เอาไปไม่เอา
ไม่เอา ไม่ไป
ไม่ไป
นะ ลายเลี้ยงเฉพาะของเราเอง
เลี้ยงของเราเองเพราะ ให้เขาเลี้ยงอะไรเจ้าอะ เจ้าโน่นอีกปีนี้ได้
ถ้าเกิดมีใครสนใจเอาผอไปเลี้ยงต่อนี่ลุงปล่อยไหมเนี่ย
ปล่อยเดี๋ยวจะได้น้องเอาน้องมันแทน
อยากถ้าเกิดสมมติว่ามีคนอยากมาดูนี่
มาดูได้เลย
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 มาหาลุงโรจน์ได้เลยนะเอาพี่น้องเผื่อใครอยากได้ผอคุมฝูงตัวนี้นะตัวนี้มีใบมีหลอดไหมครับลุง
เม็ด มี
มีใบมีหลอดเนาะเป็นลูกของอะไรครับเนี่ยลูกผสมของอะไรครับ
ตีวายนั่น
CY เนาะ พี่น้องถ้าเกิดเผื่อใครอยากได้เอาตัวนี้ไปเป็นผอคุมฝูงมาคุยก็ลุงโรจน์ได้เนาะ เขาก็อยากจะปล่อยคนฝูงเพราะอยากจะเอาตัวน้อยขึ้นมาคุมฝูงแทนหรือไงครับน่ะ
มาแล้วก็เราใครอยากได้ก็มาดูกันก่อนได้อะของถ้าชอบก็ปล่อยไม่ มันเราก็รักของเราด้วยอ่ะ
ครับ ยังพอคุมฝูงนี่ราคาลองของลุงโรจน์ลองไว้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
มันเขี้ยวหกแล้วน่ะจะเขี้ยวหกแล้ว
เขียวหกแล้วเนาะ เขียวหกนะครับพี่น้อง ขึ้นนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้ว
แสน
ไอ้ลูกไอ้ตัวนี้คอกนั่นก็ลุกเข่าอยู่แล้วเนาะ ขึ้นนี่ของลุงลองไว้เท่าไหร่ครับไอ้ตัวนี้
ลองแสนนึง
100,000นะราคายังคุยกันได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้นะขายที่อยู่แถวนี้อยากได้ผอคุมฝูงนะลูกอะไรนะลูก CY
ลูกที่วาย
ลูก CY นะพี่น้องมาดูได้
เม็ดมะขาม คั่ว
ต้องบอกว่าโบทเต็มเลยจริงๆโบทเต็มนะโบทลึกด้วยละ <coughs> โบทลึกจริงๆพี่น้องอยากให้มาคุยก็ลุงโรดแล้วกันนะ เลี้ยงงวงวามมันเนาะมีแต่ความสุขใช่ไหม
ก็ปล่อยก็เพลิน
เห็นแล้วก็ยิ้มยิ้มนะครับลุง
เดี๋ยวก็ปล่อยเดี๋ยวก็เข้าบ้านเลยเนี่ย
แต่วันไหนคือปกติก็คือจะตัดหญ้าแล้วก็เลี้ยงอยู่ในคอกอย่างเดียวเหมือนกัน
ธรรมดาหน้านี้ก็อยู่ในคอกไง
ไม่ค่อยได้ปล่อย
ปล่อย
นะครับผม
ไปแล้วเดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้ว
เนี่ยรู้เวลาเลยถึงเวลาก็เข้าบ้านเองเลย
ไปเข้าบ้านเลย
นี่ รู้เรื่องเลยนะพี่น้องดู
ไป
พอเจ้าของบอกปุ๊บนี่
ไป
เดินเข้าบ้านดุยดุยเลย
ไป เข้าบ้านเร็ว น่าเลยนะหาที่หาตัวนี้ยาวก็ยาว
เนาะโอ้โห
ยาวแท้ๆตรงนี้เนี่ย